จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสที่นำโดย2ผู้บริหารสุดเก่งอย่างคุณเอ๋ยพรพิชยาโพทองผู้ก่อตั้งและคุณนิกธีรพันธ์ชัยวงศากรรมการผู้จัดการบริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดจำกัดพร้อมด้วยพรีเซนเตอร์หนุ่มหล่ออย่างชาคริตแย้มนามค่ะที่มาร่วมกันแจกโชครางวัลรับปีใหม่ 2566 กับแคมเปญซองเก่าเลอรสลุ้นเงินล้านครั้งที่ 1 โดยรางวัลมีทั้งทองคำมูลค่า 10,000 บาททั้งหมด 100 รางวัลค่ะและรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า 1 ล้านบาท 1 รางวัลค่ะท่ามกลางสักขีพยานมากมายที่มาร่วมงานสำหรับใครที่พลาดโอกาสครั้งที่ 1 ไปก็ไม่ต้องเสียใจค่ะเพราะว่าจะมีการจับแจกรางวัลแบบจุกๆแบบนี้อีกถึง 4 ครั้งด้วยกันค่ะซึ่งรางวัลใหญ่ในครั้งหน้าจะเป็นรถยนต์ Mercedes-Benz มูลค่า 2,170,000 บาทและหากใครที่สนใจเข้าร่วมสนุกสามารถเขียนหรือพิมพ์ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์และติดบนซองเปล่าก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสรุ่นเก่าส่งมาที่ตู้ไปรษณีย์ 110 ปนจ.บางบู่จังหวัดสมุทรปราการ 10200 รางวัลใหญ่จากเลอรสรอคุณอยู่ค่ะ
สำหรับการจับแจกวันนี้อลังการมากๆเลยกี่รางวัลคะทั้งหมด
101 รางวัลครับรางวัลวันนี้นะครับรางวัลทองคำนะครับมูลค่า 10,000 บาท100 รางวัลครับและรองทองคำนะครับมูลค่า1 ล้านบาทนะครับ1รางวัลครับผมครับใช่ครับจากรถเบนซ์รอบต่อไปครับผมครับ10 กว่าล้านครับผมครับ10 กว่าล้านเลยฮะก็แสดงความดีใจกับตัวแทนกับผู้ที่ขายของเราด้วยนะครับเราไม่คิดมาก่อนว่าจะเป็นตัวแทนที่ได้นะครับทั้งเขาทั้งซื้อทั้งกินแล้วก็ไปขายต่อครับนอกจากจะมีกำไรจากการขายแล้วครับก็ยังได้ลุ้นรางวัลกับเราด้วยครับผมครับ
ครับก็เป็นหน้าที่ในฐานะพรีเซนเตอร์นะครับผมวันนี้ก็มาร่วมสนุกในการจับรางวัลเราก็ลุ้นมาก <laughs> ลุ้นตามไปด้วยลุ้นเหมือนกับว่าเราส่งชื่อเข้ามาเองนะครับแต่ว่าเราส่งมาแล้วแต่เราจะส่งชิงรถเบนซ์ <laughs> ครับผมใช่ครับก็สนุกแล้วก็ยินดีกับลูกค้านะครับของก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่คุณนิกบอกว่าไม่น่าเชื่อนะก็เป็นทั้งตัวแทนกินเองด้วยได้มีโอกาสมาลุ้นโชคแล้วก็ได้รางวัลใหญ่ไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งนะครับผมเชื่อว่าในครั้งหน้านี้ซองเลอรสต้องพูนขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าแน่นอนเพราะว่าแจกกันอีก4รอบด้วยกัน
ใช่ครับ
รถเบนซ์อีก4คันคันละ2ล้านกว่าบาท
ใช่ฮะ
ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมก็นี่แหละครับถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มีลูกค้าที่น่ารักแบบนี้ก็จะมีกิจกรรม
ครับ ดีๆอย่างนี้
สนุกๆแบบนี้ใช่มาให้กับลูกค้าอยู่เสมอแน่นอนครับ
ใช่ครับ มียิ่งใหญ่แน่นอนครับเลอรสไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ
รอบหน้าที่บ้านเลยหรือเปล่า
โอ้โหอันนี้ต้องอยู่ที่คณะกรรมการนะฮะ <laughs> ใช่ครับเร็วๆนี้นะครับเลอรสก็จะมีนะครับก๋วยจั๊บยวนนะครับจะมี
<laughs>
สองรสชาติด้วยกันนะครับรสชาติดั้งเดิมแล้วก็รสชาติต้มยำครับผมครับแถมยังไม่พอนะครับเลอรสของเรานะครับจะมีแฟรนไชส์ลูกชิ้นนะครับเป็นลูกชิ้นเลอรสนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งผมขออุบไว้ก่อนดีกว่าครับอันนี้คือแฟรนไชส์ของเรานะครับจะผ่อนได้นะครับเราจะไม่เก็บแบบเป็นก้อนเราไม่เอาครับเราผ่อนครับเราผ่อนให้ผ่อนได้ครับเพื่อว่าใครที่มีเงินไม่พอหรือว่ามีเงินจำกัดนะครับจะได้เข้าถึงแฟรนไชส์ของเราได้ครับผมครับ